สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูต้นก้ามปู หรือบางคนก็เรียกต้นจามจุรีนะคะ จะมีเยอะมากค่ะ ดูกันไปค่ะ เยอะเป็นแถวยาวไปเลย เป็นต้นไม้ที่ สูงใหญ่ดูนะคะ สามารถเอามาเลื่อยตัดเป็นกระดานได้อะไรได้ จะมีเป็นดงเลยค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ ไม่มีเวลาไปหาใครเลย ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทุกคน เหนื่อยมาก เหนื่อยสุดๆ แต่เขาต้องทำเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับดูกัน ขอบคุณมากค่ะ และขอโทษด้วยที่ไม่มีเวลาไปหา ขอบคุณค่ะ